บาร์บี้ตอน แอนนาไม่ยอมไปโรงเรียนค่ะ เฮ้ย ง่วงนอนจังเลย กิ้งกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งกิ้ง ตื่นได้เลยครับเวลา6 โมงตื่นได้แล้วครับเวลา6 โมงกิ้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 งตื่นได้แล้วครับเวลา6 โมงตื่นได้แล้วครับเวลา6 โมงกิ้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 ง อุ๊บ โอ๊ย ไม่เข้าใจเลยทำไมต้องไปโรงเรียนด้วยยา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  อุ๊ย นาลีกำลังนอนอยู่นอนดีกว่า ฟิ แอบดีกว่าเดี๋ยวนาลีต้องให้ไปโรงเรียน โอ้ย6 โมงแล้วแอนนาเอ้าแอนนาสงสัยจะไปโรงเรียนแล้วไปนั่งดีกว่า โอ้ยหายใจไม่ออกจังเลย พี่บาร์บี้ยังไม่มาปลุกเหรอ อุ๊ยพี่บาร์บี้จะต้องมาแล้วแอบใต้เตียงดีกว่า แอนนาแอนนา แอนนา แอนนา สงสัยแอนนาจะไปโรงเรียนแล้ว เฮ้ย แอนนานี่จะตื่นแต่เช้าจะไปโรงเรียนไม่บอกเลยนะ โอ้ย โอ้ยน่าเบื่อจริงเลยเปิดทีวีดูดีกว่าจิ๊ด โอ๊ยใครเปิดทีวีบนห้องน่ะ แอนนา พี่ก็คิดว่าไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนเร็วเข้า มาเลย แอนนาไปโรงเรียนไม่เอาหนูไม่ไปโรงเรียน พี่บอกให้ไปก็ต้องไปสิไม่งั้นพี่จะเรียกคุณครูมาบ้านนะ เอาสิ ได้เรียกผิงใช่ไหม จึ๊บหยิบโทรศัพท์ กิ้ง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 ทำไมครูไม่รับโทรศัพท์เนี่ย กิ้ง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  กิ้ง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  กิ้ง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 อุ๊ยใครโทรมาเนี่ย รับดีกว่า จิ๊ด ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อนี่พี่ของน้องแอนนานะคะค่ะ น้องแอนนานะคะไม่ยอมไปโรงเรียนค่ะฮะไม่ยอมไปโรงเรียนหรอคะเดี๋ยวคุณครูจะไปหาที่บ้านนะคะ ได้ค่ะ ตึ๊บ หลังจากที่ คุณครูกำลังจะมาถึงบ้าน ต๊อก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  อ้าวสวัสดีค่ะบาร์บี้ อ๋อสวัสดีค่ะ เชิญนั่งก่อนสิคะได้ค่ะ นาลี เธอไปไกลๆไปอุ๊ยฉันด่าฉันเหรอฉันไม่ได้ด่าฉันแค่ว่าเฉยๆโอ้ยไปก็ไป นี่ฉันขอนั่งห้องเธอหน่อยนะได้ นั่งหน่อยค่ะ อุ๊ยคุณอย่ายืดสิคะได้ค่ะ แอนนาไม่ยอมไปโรงเรียนค่ะแอนนาอยู่ไหนคะอยู่ข้างบนค่ะตามดิฉันมานะคะ นี่เลยค่ะแอนนา ฮะ อะไรอ่ะไม่พี่ต้องบอกให้คุณครูมาบ้านด้วย ก็หนูเป็นคนบอกพี่เองนะว่าหนูจะ ให้พี่โทรตามคุณครูมา ใครบอกแล้วคะอุ๊ย อุ๊ยขอโทษนะคะ พอดีว่าไม่ค่อยคุ้นอะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอนั่งก่อนนะคะ เฮ้ยครูนี่ทำงานยุ่งจริงๆเลย อุ๊บ อะไรร่วงอะ สงสัย กำไลของแอนนาจะร่วงกำไลทองเหรอไอ้ไม่เอาจะไปเอาจะไปเอา แต่กำไลทองกำไลทองกำไลทองอยู่ไหนจ้ากำไลทอง ไม่เห็นมีเลยโกหกกันชัดๆใช่ไงพี่โกหกอ้าวทำไมไม่บอกหนูล่ะ ไปโรงเรียนได้แล้วแอนนาจะให้ครูตีไหม ไม่เอา หนูไม่อยากไปโรงเรียนทำไมไม่อยากไปล่ะ ก็ครูอ่ะ ชอบให้หนูทำการบ้านเยอะๆแล้วครูก็ชอบให้หนูอ่านหนังสือหนูไม่ชอบ เป็นเด็กนักเรียนก็ต้องเรียนหนังสืออ่านหนังสือทำการบ้าน เป็นเด็กนักเรียนทำไม จะเป็นนักเรียนอ่ะเขาก็ต้องทำ แต่ถ้าเกิดจะเป็นอย่างอื่นอ่ะเขาก็ไม่ทำงั้นหนูขอเป็นอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ ไปก็ไป เดี๋ยวครูจะไปก่อนละ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะ จิ๊ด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 โอ้ยแอนนานี่มันดื้อรั้นจริงๆเลย โอ้ย ใครบอกว่าหนูจะไปโรงเรียนฮ่าฮ่าฮ่าไม่ไปหรอกเด อย่าให้พี่โทรมาเรียกคุยไหมไม่เอาไม่เอาไม่เอา พี่จะเอากำไลทองไปทิ้ง ไม่เอาไปโรงเรียนแล้วเย้ รองเท้ารองเท้ารองเท้า รองเท้าเปิดไม่ได้อะ พี่บาร์บี้เปิดให้หน่อยดิ ไม่เอา เฮ้ยเปิดไม่ออกอ้ายยายยายเอ้ยเปิดออกสักทีใส่รองเท้าใส่รองเท้าเฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยใส่รองเท้าย่าย่าย่า อุ๊ยใส่เสร็จแล้วเจ๊เจ๊ไปโรงเรียนดีกว่า จะให้พี่ไปส่งไหมไม่ต้องไปเองได้ สวัสดีค่ะคุณครู โอ้ย คุณครูคะวันนี้คุณครูเอาขนมมาด้วยเหรอคะ ขอกินหน่อยนะคะ ไม่ โอ้ยนั่งลงค่ะ คุณครูจะเอาขนมไปคืนแล้ว ไม่ต้องหรอกได้ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปคืนให้ ก็จบแล้วนะคะสำหรับละครบาร์บี้นะคะ ก็สำหรับนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย